เราก็จะโรยงาแบบซอเบ <laughs> ซอเบอีกแล้วนะจ๊ะ มันก็จะเลอะโต๊ะหน่อยนะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าว ช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยอร่อยไว้คอยต้อนรับคุณนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรดีให้เปิดมาที่นี่ช่องครัวนานานะคะ แล้วคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำกับข้าวที่บ้านคุณค่ะ วันนี้พบกับเมนูแซลม่อนดองซีอิ๊วค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีแซลมอนนะคะเอ่อไม่ถึงสามร้อยกรัมนะหย่อนนิดนึงนะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า สตางค์ แล้วก็ซอสญี่ปุ่นนะคะ หรือโชยุนะคะ แล้วก็พี่จะใส่ซอสถั่วเหลืองของเราไปนิดนึงนะคะ ให้กลิ่นผสมผสานกัน พริกจินดาแดงนะห้าเม็ดค่ะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมจีนนะคะ ฝานเป็นแบบนี้นะคะ กระเทียมจีนประมาณ เจ็ดแปด กลีบนะคะ แล้วก็งาขาวค่ะ ไปคั่วก่อนนะคะ เพื่อกลิ่นเขาจะได้ออกมาหอมค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาหั่นปลาแซลมอนกันก่อนค่ะ นะ ทุกคนปกติแล้วแม่ครัวนะ ครัวนานาเนี่ยไม่ค่อยจะได้กินปลาแซลมอนอะไรเขาหรอกนะมันแพงนะคะ ส่วนมากจะกินแต่ปลาซิวนะทุกคน แล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะ คลิปยำปลาแซลมอนนะคะยำอย่างอร่อยเลย แต่ภาพตรงนี้ไม่ได้เอาภาพยนตร์ออกนะ หนังหนังนะ <laughs> หนังปลาแซลมอนมันจะเหนียวนะทุกคนต้องเอาหนังออกนะคะโอเคนะ เดี๋ยววันวันนี้เราจะมาเลาะเอาหนังปลาแซลมอนออกกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะหั่นชิ้นนี้เป็นสามส่วนก่อนนะ เนี่ยหนังปลาแซลมอนนะ ถ้าไปทอดนะคะจะอร่อยนะคะ แต่ถ้าทานสดพร้อมหนังนี่หนังเหนียวมากนะทุกคน หนังเหนียวเหมือนคนทำจริงๆนะ เอาพักไว้ก่อนค่ะ คราวที่แล้ว เอฟ ซี ก็ติมานะว่าทำไมไม่เอาหนังมันออกนะ อันนี้น้อมรับคำติชมนะคะทุกคน ก็รับมาแก้ไขนะคะ ชมก็รับไว้นะจ๊ะ รับไว้โดยดีเสร็จแล้วเมื่อเราเอาหนังออกแล้วนะ เราก็มาหั่นตรงนี้แนวยาวนะ ถ้าเอ่อถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆที่เข้ามาดูเนาะ อยากจะหั่นแนวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าหั่นแนวยาวนี่มันจะแบบแลน่ากินนะทุกคน แลชิ้นใหญ่นะ ส่วนหนังปลาแซลมอนอันนี้เราก็เอาสามารถเอาไปคลุกกับซอสหรือทาเกลือเนาะ แล้วเราก็ไปทอดได้นะคะ ทอดกรอบกินเล่นๆนะจ๊ะทุกคน เอาไว้ค่ะ แยกไว้ ก่อนอื่นเราก็ใส่โชยุลงไปนะ หรือซอสญี่ปุ่นนะจ๊ะลงไปค่ะ อันนี้ที่ใส่ลงไปแล้วประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน เดี๋ยวต้องตวงก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้จักส่วนผสมนะคะ อันนี้จะใส่ไปเจ็ดช้อนก่อนนะคะ เราจะใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ให้กลิ่นเข้าไปมิกกันนะจ๊ะทุกคน แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ครึ่งช้อนพอ เพราะแซลมอนเราไม่เยอะ อันนี้สูตรของพี่นี่แม่แม่เอาไปตั้งไฟนะคะทุกคน เพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ปกติแล้วแซลมอนเราก็ทานสดกันได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวน้ำตาลละลายแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ อันนี้สูตรพี่ไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำเปล่านะคะทุกคน แต่เราใส่โชยุเพิ่มไปอีกสองช้อนเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำน้อยไปนะคะ อันนี้เราก็จะใส่แซลมอนลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปจ้า พริกจ้า คนๆนิดนึง ให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่เหลืองาค่ะ เหลืองาอีกอย่างหนึ่ง เราก็จะโรยงาแบบอะไรนะ ซอเบ <laughs> ซอเบอีกแล้วนะจ๊ะ นี่ซอเบเขาจะโรยงาแบบนี้นะทุกคน แงะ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 น้ำ มัน มันก็จะเลอะโต๊ะหน่อยนะทุกคน ทำเล่นไปนะ <laughs> พอเนาะ งาใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูแซลมอนดองซีอิ๊วของเรานะคะ ทุกคนน่ากินไหมคะ อันนี้ก็คือนะ ถ้าถ้าจะรีบกินนะคะ เอาไว้สักหนึ่งสองหนึ่งถึงสองชั่วโมงก็ทานได้นะคะ แต่ถ้าจะให้อร่อยก็คือเอาไปใส่ในตู้เย็นนะคะ พักไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อความเข้าเนื้อจ้า เข้าเนื้อเข้าน้ำจะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องครัวนานานะคะ และถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ